เนาะมือน,นี้ยเรารู้สึกว่าอยากอยากเป็นจันจไหนบุญแหละอยากต้องการอย่างมากระแทกปากเนาะมือนี้อ่าได้ยินว่าแถวนี้มีห้านแบบสินดาที่แบบว่าขึ้นซื้อเลยเนาะอ่าเราก็ได้ลองมาซีมกันเนาะห้านนี่เลยบอกว่ารด,ดดีแน่นอนเนาะอ่าห้านสองผัวเมียเนาะใครได้มานี่บอกเลยว่าโอ้ยถึกใจแน่นอนนี่เลยซีน ขาดใหญ่ๆบบนี้นะเพิ่นเสิร์ฟมาให้นะพร้อมกับขาลายเพิ่นว่าซั่นอ่าแล้วก็ยังมีกุ้งเซนน้ำปลาให้อีกเนะาะไผที่มา2คน4คนแบบนีอ่าเพิ่นแข่งให้เลยเนาะอ่านี่เลยเนาะดาเพิ่นเลยหามาครับจัดซีนมาดาไปก่อนเลยว้าหอมบอกเลยว่ากินนี่หอมสุดเลยแหละกินโคตรหอมเลยเนาะนี่เลยเฮาก็มาลองดาด้ำกันเนาะอ่ามามากินน้ำกันนี่เลยเนาะก่อนที่เฮาจะ กินสิ่งได้บนี้เราต้องมาเปิดตอมหับหลุดน้ำกันก่อนเนาะอ่าขัาไปละน,นี่เลย right? กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งห้างเลยนี้แซ่บอีหลีเลยเนาะนี่เลยกุ้งแซ่น้ำปลาของทางห้างตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหดซาดนี่แซ่บอีหลีเนาะนี่เลยจับซีนมาเลยนี่ฮะเพื่อนว่วางแหงมานนี่จับซีนมาเลยนี่อ่าเข้าไปเลยคำใหญ่งเนีนๆบวกกับน้ำแจ่วโอ้ยเป็นอนี่ยงริงโคตรงโตเลยเนาะอ่าแซ่บอีหลีนะเบิรงได้ซีหน้าบอกเลยว่า ความฟินสุดๆเลยนะเนาะอันนี้ก็เป็นเมียของประธานห้างเนาะเออประธานเนาะคนนะเป้าก้อนห่อนพวกคนน่ะซิมเข้าไปคำแรกนี่โอ้ยเดี๋ยวเสีตาปัวเลยว่าเอ้อจะท่วงอะไรวะค่อยกี่คำใหญ่ควรหวังอ่าเนาะเพป็นก็จัดการเปิดกุ้งไปอีกโตนอนไปมาโอ้ยแซ่บลี๊ดห้านี่กุ้งนี่เด้งดึ๋งดึ๋งดึ๋งเลยคืออยู่ทะเลเลยเควรนวังว่าเนี่ยค่าควรนวังคนกัด ทำยังไงเนาะโอ้ยฟินเนาะโอ้ยโคตรฟินเลยเนาะกินไป4คนเนาะราคากะแบบซีเลนแบบเกี้ยงแซ้บนเหลืออย่างจักย่างเลยเนาะราคากบบเบแพงเนอะทางห้าง้ลยนาะสี่คนกินเข้าไปกระส่าแซงปาทแบบซีเนาะโอ้ยจบบังได็กกระสากดไลค์กดแชร์นี่เด้อกดติดตามไปนี่เด้อ